גם יעשה כן גם לכם, אחרי אשר לקח את
ในเวลาต่อมา พระองค์เสด็จผ่านหมู่บ้านและเมืองต่างๆ ทรงประกาศและเผยแพร่ข่าวดีเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า สาวกสิบสองคนนั้นก็อยู่กับพระองค์ พร้อมกับผู้หญิงบางคนที่ได้รับการรักษาให้พ้นจากวิญญาณชั่วและโรคภัยต่างๆ ได้แก่ มารีที่เรียกกันว่าชาวมักดาลา คนที่หนีผีเจ็ดตนออกจากตัว โยอันนาภรรยาของคูซา ซึ่งเป็นหัวหน้ากรมวังของเฮโรด สุสันนา และหญิงคนอื่นๆอีกหลายคนที่เคยปรนนิบัติพระองค์และสาวกด้วยทรัพย์สิ่งของของพวกนาง
ทรงรับเขาไว้ที่กางเขนโอภาจงสรรเสริญพระนาม
เมื่อมหาชนมาอยู่พร้อมกัน และเมื่อผู้คนจากเมืองนั้นเมืองนี้มาหาพระองค์ พระองค์ก็ตรัสเป็นอุปมาว่า
มีคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืช เมื่อเขาหว่านเมล็ดก็ตกตามหนทาง จึงถูกเหยียบย่ำและนกในอากาศก็มากินเสีย บ้างตกที่หิน เมื่องอกขึ้นแล้วก็เหี่ยวแห้งไป เพราะที่ไม่ชื้น บ้างตกที่กลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นมาปกคลุม บ้างตกที่ดินดีจึงงอกขึ้นเกิดผลร้อยเท่า
เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงทรงร้องบอกว่า
ใครมีหูจงฟังเถิด
พวกสาวกจึงทูลถามพระองค์ว่า
อุปมานั้นหมายความว่าอย่างไร
พระองค์ตรัสว่า
ข้อความลึกลับเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้น ทรงให้พวกท่านรู้ได้ แต่ทรงให้เป็นอุปมาสำหรับคนอื่น เพื่อว่าเมื่อพวกเขาดูก็จะไม่เห็น และเมื่อพวกเขาฟังก็จะไม่เข้าใจ อุปมานั้นหมายถึงอย่างนี้เมล็ดพืชหมายถึงพระวจนะของพระเจ้า ที่ตกตามหนทาง หมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้ว มารมาชิงเอาพระวจนะไปจากใจของเขา เพื่อไม่ให้เขาเชื่อและรับความรอด ที่ตกบนหินหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้ว ก็รับพระวจนะนั้นด้วยความยินดี แต่ไม่มีราก เชื่อได้เพียงชั่วคราว เมื่อถูกทดลองก็หลงไป ที่ตกกลางหนามหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้ว และขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ ความกังวลทรัพย์สมบัติและความสนุกสนานของชีวิตนี้ก็รัดพวกเขาจนทำให้ผลไม่เติบโต ที่ตกในดินดีหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะแล้วจดจำไว้ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ดีงาม จึงเกิดผลโดยความทรหดอดทน ไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอาภาชนะครอบไว้หรือวางไว้ใต้เตียง มีแต่จะตั้งไว้ที่เชิงตะเกียง เพื่อให้คนที่เข้ามาได้เห็นแสงสว่างนั้น เพราะว่าไม่มีอะไรที่ซ่อนไว้แล้วจะไม่ปรากฏให้เห็น และไม่มีอะไรที่ปิดบังแล้วจะไม่ถูกล่วงรู้หรือเผยให้ประจักษ์ เพราะฉะนั้นจงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่พวกท่านได้ยินได้ฟัง คนที่มีอยู่แล้วจะทรงเพิ่มเติมให้แก่คนนั้น แต่คนที่ไม่มีแม้แต่สิ่งที่เขาคิดว่ามีอยู่นั้น ก็จะทรงเอาไปจากเขา
มารดาและพวกน้องชายของพระเยซูมาหาพระองค์ แต่ไม่สามารถเข้าถึงตัวพระองค์ได้ เพราะคนมาก มีคนทูลพระองค์ว่า
มารดาและน้องชายของท่านยืนอยู่ข้างนอก ต้องการจะพบท่าน
แต่พระองค์ตรัสกับพวกที่ชุมนุมกันในบ้านว่า
มารดาของเราและพี่น้องของเราคือคนเหล่านั้นที่ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าและทำตาม
อยู่มาวันหนึ่ง พระองค์เสด็จลงเรือพร้อมกับพวกสาวกของพระองค์ และพระองค์ตรัสกับเขาว่า
ให้พวกเราข้ามทะเลสาบไปฝั่งโน้น
พวกเขาก็ถอยเรือออกไป ขณะกำลังแล่นไปนั้น พระองค์บรรทมหลับและเกิดพายุหนักขึ้นกลางทะเล น้ำก็ทะลักเข้าเรือจนทุกคนตกอยู่ในอันตราย
They came to him.
พวกเขาจึงมาปลุกพระองค์ร้องว่า
พระอาจารย์ พระอาจารย์ เรากำลังจะจมน้ำตาย
พระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลมและคลื่น แล้วคลื่นลมก็หยุดเงียบสงบ
They ceased.
พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า
ความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน
เขาก็กลัวและอัศจรรย์ใจพูดกันว่า
ท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้ และมันก็เชื่อฟังท่าน
Even the winds and the water, and they obey him.
พระคริสต์ทรงนำทางพระองค์ทรงจัดให้พวกเราเดินตามหลังชีวิตเปรียบ
พวกเขาแล่นเรือไปถึงเขตแดนของเมืองเกราซาที่อยู่ตรงข้ามกาลิลี ขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นฝั่ง มีชาวเมืองคนหนึ่งที่มีผีเข้าสิงมาพบพระองค์ เขาไม่ได้สวมเสื้อผ้า และไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านเรือนนานแล้ว แต่อาศัยอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพ เมื่อเขาเห็นพระเยซูก็ร้องลั่น และมาหมอบกราบพระองค์ ร้องเสียงดังว่า
ข้าแต่พระเยซูบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระองค์มายุ่งกับข้าทำไม ขออย่าทรมานข้าเลย
ที่พูดเช่นนี้ก็เพราะพระองค์สั่งให้ผีโสโครกออกจากตัวชายคนนั้น เพราะว่าผีแผลงฤทธิ์ในตัวเขาบ่อยๆ เขาเคยถูกล่ามด้วยโซ่ตรวน แต่เขาหักที่ล่ามโซ่ออก และถูกผีผลักไสเข้าไปในถิ่นกันดาร พระเยซูตรัสถามมันว่า
เจ้าชื่ออะไร
มันตอบว่า
ผีกองพล
เพราะว่ามีผีหลายตัวสิงเขาอยู่ พวกผีก็อ้อนวอนขอพระองค์อย่าสั่งให้พวกมันกลับไปที่นรกขุมลึก ขณะนั้นมีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่บนไหล่เขา ผีเหล่านั้นจึงอ้อนวอนพระองค์ขออนุญาตให้พวกมันเข้าสิงในสุกรฝูงนั้น พระองค์ก็ทรงอนุญาต ผีเหล่านั้นจึงออกจากชายคนนั้น แล้วเข้าสิงในฝูงสุกร สุกรทั้งฝูงก็วิ่งกระโดดจากหน้าผาชันลงไปในทะเลสาบสำลักน้ำตาย เมื่อกลุ่มคนเลี้ยงสุกรเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาก็วิ่งหนีไป และเล่าเรื่องนั้นทั้งในเมืองและในชนบท พวกชาวบ้านจึงพากันออกไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อพวกเขาพบพระเยซู ก็เห็นคนที่มีผีออกจากตัวแล้ว นุ่งผ้า มีสติสัมปชัญญะ และกำลังนั่งอยู่ใกล้พระบาทพระเยซู พวกเขาก็พากันกลัว คนที่เห็นก็เล่าให้พวกเขาฟังถึงเรื่องคนผีเข้า ว่าเขาหายเป็นปกติได้อย่างไร ชาวเมืองเกราซาและทุกคนที่อยู่ตามชนบทโดยรอบ จึงขอให้พระองค์ไปเสียจากพวกเขา เพราะว่าเขากลัวมาก พระองค์จึงเสด็จลงเรือกลับไป คนที่ผีออกจากตัวแล้วนั้น ก็ขออนุญาตติดตามพระองค์ แต่พระเยซูตรัสสั่งให้เขากลับไปเสีย ตรัสว่า
จงกลับไปที่บ้านของท่าน และเล่าให้ชาวเมืองฟังถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำต่อท่าน
เขาก็ไปและประกาศให้คนทั้งเมืองทราบถึงเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่พระเยซูทรงทำต่อเขา เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาแล้ว ฝูงชนก็ต้อนรับพระองค์ เพราะพวกเขารอคอยพระองค์อยู่ นี่แน่มีชายคนหนึ่งชื่อไยรัส เป็นนายธรรมศาลา เขามากราบที่พระบาทของพระเยซู อ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปที่บ้านของเขา เพราะว่าเขามีบุตรสาวคนเดียว อายุประมาณ สิบสอง ปี และบุตรสาวคนนั้นกำลังนอนป่วยอยู่เกือบจะตายแล้ว เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปนั้น ฝูงชนก็เบียดเสียดพระองค์ มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตมาได้ สิบสอง ปีแล้ว และใช้ทรัพย์ทั้งหมดของนางเป็นค่าหมอ แต่ไม่มีใครรักษาให้หายได้ หญิงผู้นี้แอบมาทางข้างหลัง และแตะต้องชายฉลองพระองค์ของพระองค์ และในทันใดนั้น โลหิตที่ตกก็หยุด พระเยซูจึงตรัสถามว่า
ใครแตะต้องเรา
เมื่อทุกคนปฏิเสธ เปโตรจึงทูลพระองค์ว่า
พระอาจารย์ ฝูงชนที่อยู่ล้อมรอบพระองค์กำลังเบียดเสียดพระองค์
แต่พระเยซูตรัสว่า
มีคนหนึ่งแตะต้องตัวเรา เพราะเรารู้สึกได้ว่าฤทธิ์ซ่านออกจากตัวเรา
เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าไม่สามารถจะซ่อนตัวต่อไปได้แล้ว นางก็ตัวสั่นเข้ามาหมอบกราบพระองค์ ทูลพระองค์ต่อหน้าทุกคนว่า นางแตะต้องพระองค์เพราะสาเหตุอะไร และหายโรคได้ในทันที พระองค์จึงตรัสกับนางว่า
ลูกหญิงเอ๋ย ที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขเถิด
ขณะที่พระองค์กำลังตรัสอยู่นั้น มีคนจากบ้านนายธรรมศาลามาบอกนายว่า
ลูกสาวของท่านตายแล้ว ไม่ต้องรบกวนอาจารย์อีก
เมื่อพระเยซูได้ยินจึงตรัสกับเขาว่า
อย่ากลัว จงเชื่อเท่านั้น แล้วลูกจะหายดี
เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้าน พระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครเข้าไปยกเว้นเปโตร ยอห์น ยากอบ และบิดามารดาของเด็กเท่านั้น
ไม่ใช่ด้วยทอง แต่ด้วยโลหิตของพระเยซูเจ้า ทรงใจข้าด้วยค่าใหญ่หลวง ไม่ใช่เงินหรือทอง
ทุกคนกำลังร้องไห้ทุกโศกเพราะเด็กคนนั้น แต่พระองค์ตรัสว่า
อย่าร้องไห้ เขายังไม่ตาย เพียงแต่นอนหลับอยู่
พวกเขาหัวเราะเยาะพระองค์ เพราะรู้ว่าเด็กคนนั้นตายแล้ว พระองค์ทรงจับมือของเด็กแล้วตรัสว่า
ลูกเอ๋ย ลุกขึ้นเถิด
แล้ววิญญาณก็กลับเข้าไปในตัวเด็ก เขาลุกขึ้นทันที พระองค์จึงตรัสสั่งให้เอาอาหารมาให้เขากิน
ทรงไถ่ข้าด้วยค่าใหญ่หลวง ไม่ใช่เงินหรือทองที่ช่วย
บิดามารดาของเด็กคนนั้นก็ประหลาดใจมาก แต่พระองค์ทรงสั่งไม่ให้บอกใครถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น